ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับขอเรียนเชิญท่านรองภกิจพจน์กมลวรเดชรองผู้อำนวยการรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตหนึ่งขอเรียนเชิญครับ
ครับในส่วนของการพัฒนานวัตกรรมเพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาการจัดการศึกษาด้วยรูปแบบ Active Learning ทุกโรงเรียนในสังกัดได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง ภายใต้นโยบายของสพฐ สพฐวิถีใหม่วิถีคุณภาพซึ่งในการนำเสนอนิทรรศการในครั้งนี้ มีโรงเรียนที่ได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เข้าร่วมนำเสนอนิทรรศการจำนวนสามโรงเรียนได้แก่ หนึ่ง โรงเรียนพิชัย สอง โรงเรียนบ้านน้ำอ่างสำนักงาน สำนักงานสลากกินแบ่งสงเคราะห์ที่หนึ่งหกสามและโรงเรียน Anuban Uttaradit ซึ่งจะได้นำเสนอในลำดับต่อไปครับ
ค่ะลำดับต่อไป ขอเชิญตัวแทนจากโรงเรียนพิชัยนะคะนำเสนอนวัตกรรมว่าที่ร้อยตรีหญิงฉัตรกมลเชื้อสะอาดเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ โรงเรียนพิชัย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์นำเสนอนวัตกรรมชื่อ มังจังโก้ การฟื้นฟูดนตรีมังคละบนดิจิตอลแพลตฟอร์มค่ะ นักเรียนได้ประยุกต์ความรู้จากผลกระทบทางเทคโนโลยี ต่อดนตรีพื้นบ้านในอำเภอพิชัย และรักษาไว้ไม่ให้สูญหายไปตามกาลเวลา สู่การสร้างนวัตกรรมผ่านช่องทางดิจิตอลแพลตฟอร์ม เช่น ฐานข้อมูลออนไลน์ สื่อสังคมออนไลน์ หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ การจัดการเรียนรู้ Active Learning ด้วย จี แพส ไฟว์ Step ที่เน้นกระบวนการแก้ปัญหา การประยุกต์ความรู้ด้านเทคโนโลยี ก่อให้เกิดเป็นนวัตกรรมทางสังคม จากนวัตกรรมครูสู่นวัตกรรมนักเรียน ก่อให้เกิดเป็นสองรางวัลคือ รางวัล Special Prize และรางวัลเหรียญคนช่างคิด จากโครงการ Move World Together ค่ะ
ขอขอบคุณคุณครูจากโรงเรียนพิชัยค่ะ ลำดับต่อไปขอเชิญคุณครูสมหญิงเพชรสุวรรณตัวแทนคุณครูจากโรงเรียนบ้านน้ำอ่างสำนักงานสลากกินแบ่งสงเคราะห์ที่หนึ่งหกสามเชิญค่ะ
โรงเรียนบ้านน้ำอ่างได้พัฒนานวัตกรรม Fantasy of Geometric ลายผ้าทอบ้านน้ำอ่าง เป็นนวัตกรรมที่ครูผู้สอนนำความรู้เรื่องรูปเลขาคณิต มาประยุกต์ใช้ออกแบบเป็นลายผ้าทอ ผสมผสานกับลายผ้าทอในท้องถิ่น ตามวิถีไทยยวนของชุมชนบ้านน้ำอ่างค่ะ เพื่อให้ได้ลวดลายที่แปลกใหม่และมีความน่าสนใจ จากนวัตกรรมครูสู่นวัตกรรมผู้เรียน โดยใช้เครื่องมือการจัดการเรียนการสอน จี แพด ไฟว์ Step ในการสร้างนวัตกรรม นอกจากนี้นะคะ ผู้เรียนยังสามารถนำความรู้ที่ได้รับ ไปต่อยอดในการพัฒนาออกแบบลวดลายต่างๆ ได้ เช่น ลวดลายของกระเป๋า ลวดลายของเสื้อผ้า อุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆ ให้เป็นสินค้าที่มีจุดเด่น เป็นเอกลักษณ์ของชุมชนได้ค่ะ การเรียนรู้จะเกิดขึ้นได้ทุกที่ ถ้าเรามีโลกใบนี้เป็นคุณครูค่ะ
ขอบคุณมากครับ คุณครูจากโรงเรียนบ้านน้ำอ่างนะครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณครูคริสตินวิลเลียม จากโรงเรียน Anuban Uttaradit And next, please welcome teacher Christine Williams from Anuban Uttaradit School.
In here, you will see places or stores that you can find in a certain community. This work made by my students is called Wonderful Miniature of a Community, which is active learning teaching with G PAS five Steps. The aim of this activity is to let the learners get familiar with what they can see around the places in Uttaradit. This was useful for my students as this taught them how to be creative and they've learned teamwork and gained trust and confidence. This work improves their communication skills and to grow and build a better community in the future. Thank you.
Thank you very much, Christine. เมื่อสักครู่นี้นะครับคุณครูคริสตินได้พูดถึงการจัดการเรียนรู้ โดยใช้นวัตกรรมการสอนในชื่อชุด มหัศจรรย์ชุมชนขนาดจิ๋วซึ่งนวัตกรรมชุดนี้นะครับคุณครูได้เน้นให้เด็กได้สื่อสารเป็นภาษาอังกฤษนะครับทำให้เด็กเกิดความรู้สึกรักหวงแหน มองเห็นคุณค่าและก็ภาคภูมิใจในชุมชนที่ตัวเองอยู่อาศัย และพร้อมที่จะสร้างเมืองหรือชุมชนที่ดีต่อไปในอนาคตนะครับพวกเราทุกคนมีความตั้งใจนะครับมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาต่อยอด การพัฒนานวัตกรรมทางการศึกษา เพื่อตอบสนองสังคมแห่งการเรียนรู้ก้าวเข้าสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างต่อไปไม่หยุดยั้งนะครับ
ค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือ นวัตกรรมครูสู่นวัตกรรมนักเรียน ก้าวข้ามสภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า แบบ Active Learning ด้วย จี แพส ไฟว์ Step ผลงานและความภาคภูมิใจของจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พูดถึงการพัฒนามหัศจรรย์ชุมชนขนาดจิ๋วของอาจารย์คริสติน Can I ask one question for Christine?
Yeah, sure, sir. Good evening, everyone.
This uh, G C A S five step can build the teamwork in the student uh, stronger than before.
I believe that teamwork is very important for the students to learn because in the future they can use it to build a better community. That's all.
To move on and build uh, in the
Yes.
better way for them. Thank you.
Thank you so much, sir.